คณะนี้ค่ะเรียนยากมากไหมเพราะว่าก็แอบแบบมีน้องๆหลายคนเนี่ยกังวล
บอกไว้ก่อนเลยว่ามหาลัยค่ะพี่เบสเขามีให้ใช้เครื่องคิดเลขอยู่แล้ว
ค่ะ เรามีที่พึ่งทางใจอะไรยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> ก็บอกว่าเป็นคนที่สายมูมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่เบสเดนสุธีนิวจาก SmartMathPro แคงนะคะและวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการใหม่นั่นก็คือคณะไหนยังไงเล่า ซึ่งบอกเลยนะคะว่ารายการนี้เป็นรายการที่พี่เบสเนี่ยจะพาน้องๆทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับคณะนั้นๆ โดยพี่เบสนะคะจะพารุ่นพี่ของแต่ละคณะนั้นๆนะคะมาพูดคุยเมาท์มอยกันเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเรียนการเตรียมตัวสอบเข้ารวมถึงจบมาแล้วทำงานอะไรได้บ้างและวันนี้พี่เบสก็จะพาน้องๆเนี่ยมาพบกับคณะที่มีน้องๆเนี่ย request เข้ามาเยอะมากๆเลยนั่นก็คือคณะเศรษฐศาสตร์นั่นเอง เย
เย้
สวัสดีค่ะ
้ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะไหนแนะนำตัวค่ะหน่อยค่ะว่าตัวเองเป็นใครเรียนอยู่ที่ไหนหรือจบจากที่ไหนมาคะ
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็พี่ชื่อฟ้านะคะ ก็ชื่อจริงชื่อโชติการักมณีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจบปี 4หมาดๆเลยที่คณะเศรษฐศาสตร์นะคะ สาขาธุรกิจการเกษตรค่ะ จากมหาลัยเกษตรศาสตร์
โอเคค่ะแล้วตอนมปลายค่ะน้องฟ้าจบสายอะไรมาคะ
ตอนมปลายจบสายศิลป์คำนวณมาค่ะ
โอเคเลยค่ะน้องฟ้าเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะซึ่งก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
คณะเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเหมือนการวิเคราะห์ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจเนาะแล้วก็เหมือนการวิเคราะห์ระบบตลาดวิเคราะห์ตั้งแต่ผู้ผลิตจนไปถึงผู้บริโภคเลยแล้วก็จะใช้เครื่องมือแบบพวกกราฟหรือว่าสูตรคิดว่าแบบน้องๆมปลายบางคนก็อาจจะแบบคุ้นเคยกับกราฟ demand supply กันบ้างเนาะใช่เราก็จะแบบใช้กราฟอันนั้นนะคะแบบมาใช้ในการเหมือนแบบอธิบายค่าต่าง
แล้วอย่างคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะเรียนกี่ปีแล้วก็แต่ละปีอะเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นคณะเศรษฐศาสตร์นะคะก็จะเรียนทั้งหมด4ปีแล้วก็ช่วงปี1ปี2อะค่ะช่วงเนี้ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกแบบวิชาพื้นฐานทั้งตัวของคณะเองแล้วก็ตัวของมหาลัยเองค่ะถ้าเป็นในส่วนของทางคณะเนี่ยเราก็จะเรียนพวกแบบแมคโครไมโครอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินเนาะพวกแบบเศรษฐศาสตร์จุลภาคเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้วก็จะเรียนพวกพื้นฐานของสาขาของตัวเองที่เลือกก็บอกก่อนเนาะว่าของทางมกค่ะพี่เบส
ค่ะ
ก็คือเราจะมีการเลือกสาขาตั้งแต่เหมือนแบบยื่นคะแนนเข้าไปเลย มันก็จะมีให้เลือกแบบเศรษฐศาสตร์เพียวเศรษฐศาสตร์ธุรกิจการเกษตรเศรษฐศาสตร์สหกรณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะช่วงปีแรกค่ะเราก็จะเรียนพวกนี้เหมือนกันว่าแบบอ่ะธุรกิจการเกษตรคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็น based on ส่วนถ้าเป็นตัวพื้นฐานของทางมหาลัยอันเนี้ยเราก็จะเรียนรวมกับคณะอื่นๆก็จะเป็นพวกแบบวิชาอังกฤษวิชาภาษาจีน
แล้วเท่าที่แบบพี่เบสเนี่ยฟังน้องฟ้าเล่ามาเนาะพี่อยากรู้ว่าแบบคณะนี้ค่ะเรียนยากมากไหมเพราะว่าก็แอบแบบมีน้องๆหลายคนเนี่ยกังวลว่าแบบหนูเข้าไปแล้วจะเรียนได้หรือเปล่าค่ะ
ถ้าส่วนตัวที่คิดเนาะก็ต้องบอกแบบตรงๆเลยว่าคือแบบมันยาก แล้วก็คิดว่าคณะอื่นก็คงยากไม่แพ้กัน ก็คือแต่ละคณะมันก็จะมีความแบบยากง่ายที่ไม่เหมือนกันเนาะในส่วนของด้านทางเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันยากตรงใน part การวิเคราะห์หรือว่าการคำนวณ เพราะว่าบทหนึ่งหรือข้อหนึ่งเนี่ยเราต้องจำกราฟไปค่อนข้างเยอะแล้วก็สูตรก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งถามว่ามันยากไหมถ้าเข้าใจ concept ก็คิดว่า ไปรอดค่ะ <laughs>
ทุกคณะเนาะมันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันอะไรประมาณนี้ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจ concept ของมันได้พี่เชื่อว่าเราทุกคนอ่ะก็จะสามารถผ่านมันไปได้ อันเนี้ยพี่มีคำถามหนึ่งแบบมีน้องๆหลายคนถามพี่แล้วก็พี่ก็แอบสงสัยเองด้วยเราแบบจริงไหมที่คนที่เรียนคณะเศรษฐศาสตร์อะค่ะจำเป็นต้องเก่งเลข
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งเลขก็ได้นะแต่แค่ขอให้น้องๆแบบเปิดใจเอ้ยอยู่กับมันได้อยู่กับคณิตศาสตร์ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าแบบน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยู่กับวิชาเลขหรือการคณิตศาสตร์แล้วแบบชีวิตนี้คือแบบอยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออไม่แนะนำแต่ถ้าแบบอ่ะพอไปได้พอแบบเฮ้ยก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบสามารถรอดอยู่ในคณะนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะน้องๆคือบอกไว้ก่อนเลยว่ามหาลัยค่ะพี่เบส เขามีให้ใช้เครื่องคิดเลขอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องแบบเฮ้ยโจทย์ยากแคลยากนู่นนี่นั่น
ค่ะ
ใช่ค่ะมันยากขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีเครื่องคิดเลขมาช่วยเราด้วย
พี่เข้าใจเลยเพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบจบคณะทางสายคำนวณมาเนาะพี่แบบตอนแรกพี่ก็กังวลเหมือนกันว่าเออการเรียนมหาลัยเนี่ยเขาให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมเพราะว่ายังแบบมปลายเนาะเขาจะไม่มีเครื่องคิดเลขมาให้พอจริงๆแล้วอ่ะการที่เราได้ไปทำข้อสอบจริงๆแล้วเขาจะมีเขียนไว้ข้างหน้าข้อสอบเลยว่าน้องๆสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนกับพี่อยากจะให้น้องๆมี skill อย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องรอบคอบหน่อยในการกดเครื่องคิดเลขอะไรประมาณนี้
จริงค่ะพี่เบส
เนาะ
ใช่คือพอมหาลัยอ่ะเหมือนแบบเราต้องแข่งกับเวลาและโจทย์ที่เยอะมากในหนึ่งข้ออะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นมันแบบมันก็จะมีความลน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 ไปหมดพอขึ้นมหาลัยปุ๊บ1 บวก 1ก็ต้องกดคิดเลขนะคะน้องๆ
ใช่พี่ก็เป็น
แต่อันนี้น่าจะเป็นบางคนแหละเนาะพี่เบนเนาะเออแต่ถ้าส่วนตัวก็คือแบบต้องมั่นใจไว้ก่อนว่าแบบก็ยังไงก็ถูกแบบต้องไม่ผิดนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามหาลัยผิดจุดหนึ่งปุ๊บมันโละไปทั้งหมดเลยอะแบบคะแนนคือหายไปหมดเลย
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคำถามต่อไปกันเลยนะคะซึ่งพี่เข้าใจเลยแบบน้องๆหลายคนเนี่ยก็ยังมีความสงสัยว่าแล้วเรียนคณะเศรษฐศาสตร์อะจบแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีคนที่จบแบบตรงสายกับแบบไม่ตรงสายเนาะถ้าเป็นแบบตรงสายอะค่ะก็จะตรงตัวเลยเช่นพนักงานธนาคารอาจารย์ที่สอนคณะเศรษฐศาสตร์หรือจะเป็นแบบที่ปรึกษาทางการเงินที่ปรึกษาการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพวกระบบเศรษฐกิจอะเนาะแล้วก็แต่ถ้าแบบไม่ตรงสายอันเนี้ยก็จะเป็นพวกแบบนักการตลาดแอร์โฮสเตสหรือเปิดธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
เนื่องด้วยแบบสถานการณ์ในตอนนี้เนาะ ก็จะเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับน้องๆเลยว่าแบบหนูเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ไปแล้วอ่ะหนูจบแล้วหนูจะตกงานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเออก็ยังกังวลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวคิดว่า ตกงานไม่ตกงานอ่ะมันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวของบุคคลเลยอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะที่เราจบไปด้วยความที่คณะเศรษฐศาสตร์อย่างที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้ค่ะว่าแบบมันค่อนข้างทำงานได้หลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจบเศรษฐศาสตร์มาแล้วแบบจะมีงานทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งพี่ก็มีความสงสัยส่วนตัวเองด้วยแหละว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะมันต่างอะไรยังไงกับแบบบริหารค่ะเพราะก็แบบมีน้องๆหลายคนก็แอบสงสัยเหมือนกับที่พี่สงสัยเลย
ก็ถ้าพูดง่ายๆแบบเห็นภาพง่ายๆคือบริหารเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ตัวของบริษัทตัวธุรกิจแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของเศรษฐศาสตร์อะค่ะเขาก็จะเน้นไปที่ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจ อืมใช่อันนี้แบบเข้าใจง่ายๆเลย
โอเคพี่เข้าใจแล้วพี่เชื่อว่าน้องๆน่าจะพอเห็นภาพกันบ้างแล้วแหละเนาะ และในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของการเตรียมตัวต่างๆนะคะซึ่งพี่มีคำถามค่ะว่า ตอนที่น้องฟ้าเตรียมตัวค่ะน้องฟ้าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะตอนนั้น
บอกก่อนเลยนิดนึงละนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือจะบอกก่อนเลยว่าพี่อะเป็นคนที่รู้ตัวเองช้ามันเลยทำให้เหมือนเตรียมตัวช้าเนาะคือเราอะรู้ตัวแล้วแหละว่าเราอะจะเข้าสายบริหารแต่ว่าเราอะก็ยังไม่เคยหาข้อมูลอะไรเลยว่าแบบบริหารมันมีสาขาอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะคือไม่รู้อะไรเลยเราเพิ่งมาแบบอ่ะมา active ตัวเองช่วงตอนม.6 เราก็เลยเริ่มหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแต่ละมหาลัยอะเขามีในสายบริหารอะเขามีสาขาอะไรบ้างต้องใช้คะแนนสอบเท่าไหร่ ต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่เรียนเกี่ยวกับอะไรอะหลังจากนั้นเราก็แบบมา plan การอ่านหนังสือของเรา
ณตอนนั้นนะหนูแบบมีเทคนิคการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมที่เป็นแบบที่หนูทำแล้วรู้สึกมัน work อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเทคนิคก็คือเริ่มอ่านจากวิชาที่เราแบบ enjoy มากที่สุดก่อนพอเรา enjoy กับวิชาไหนอะเราทำไปปุ๊บไฟมันเริ่มติดไฟมันเริ่มมาเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการอ่านหนังสือแบบอ่ะอ่านได้เรื่อยๆแล้วเริ่มสนุกแล้วเราก็จะเริ่มไปอ่านวิชาอื่นต่อ
โอเคเลยค่ะถือว่าแบบเป็น trick ที่ดีมากๆเลยนะแบบการที่เราได้เริ่มจากวิชาที่เราชอบก่อนมันก็เหมือนเป็นการเติมไฟให้ด้วยพี่มีข้อสงสัยที่แบบน้องฟ้าเคยบอกว่าน้องฟ้าเตรียมตัวช้ากว่าคนอื่นเนาะเรามีการจัดสรรแบบ plan ในแต่ละวันว่าแบบเราจะทำอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เราจะเริ่ม plan จากสิ่งที่ตัวเองทำได้ก่อน จะพยายามแบบไม่ค่อยกดดันตัวเองว่าแบบวันนี้จะต้องได้บทนี้ได้เท่านี้ได้เท่านี้นะก็แบบก็จะมียืดหยุ่นบ้างก็สมมติว่าวันเนี้ยเหนื่อยมากแบบ เออไม่ไหวแล้วเราก็จะเอาของวันเนี้ยไปทบของวันพรุ่งนี้แทนแต่ถ้าในกรณีของพี่อย่างที่บอกไปเนาะว่าคือแบบรู้ตัวช้าก็เลยเตรียมตัวช้ามันก็จะมีบางวิชาที่แบบเราเก็บได้ไม่หมดเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วจริงๆ ถ้าวิชาไหนที่เก็บได้ไม่หมดจริงๆอะเราก็จะแบบเอาแค่ part ที่เรารู้สึกว่าเราได้
ช่วงสอบมันต้องมีความเครียดแน่ๆแล้วอะน้องฟ้ามีวิธีการจัดการความเครียดยังไงบ้างในแบบของหนูเอง
เรื่องจัดการความเครียดก็อย่างที่บอกไปก็ถ้าเครียดปุ๊บพักไปหาอะไรทำฟังเพลงดูซีรีส์ก็คือเหมือนแบบไปบิวอารมณ์จนตัวเองรู้สึกว่าเอออันเนี้ยถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ต้องอ่านแหละอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยกลับมาอ่านแต่ถ้าแบบวันไหนที่แบบเออวันนี้แบบไม่ไหวจริงๆอะวันนั้นก็จะแบบเหมือนเราก็จะพักเราก็เฟดไปเลยจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่าแบบเหมือนยิ่งกดดันตัวเองมันก็จะยิ่งแบบไม่ค่อยดีเนาะ แผนเราก็อาจจะพังได้
แอบเมาท์มอยนิดนึงก็แบบช่วงสอบอะไรเงี้ยอ่ะหลังจากที่น้องฟ้ามีการเทคนิคการเตรียมตัวแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจัดการความเครียดแล้วเออพี่อยากจะรู้นิดนึงว่าแบบเรามีที่พึ่งทางใจอะไรยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ <laughs> ก็ อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเป็นคนที่สายมูมากๆค่ะ <laughs> ผู้หญิงอ่ะไม่รู้สิ
เออ เข้าใจ
ก็แบบเราก็มีความพึ่งสายมูนิดนึงเพิ่มความมั่นใจก็คือแบบทุกครั้งก่อนสอบเนี้ยเราก็จะแบบสวดมนต์ก่อนสอบ อะไรอย่างนี้แบบทั้งก่อนนอนแล้วก็หน้าห้องสอบเลยนะอันนี้แบบชีวิตจริง <laughs> ก็คือแบบแล้วของที่เราพกไปเนี่ยก็คือแบบต้องเป็นสีมงคลวันนี้สีมงคลของเราคืออะไร ใช่ก็แบบเอาพกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการทำให้แบบสบายใจนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ
ให้เรา ใช่ให้เราแบบมั่นใจ
หลังจากที่เราพูดหลายๆอย่างมาแล้วเทคนิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากจะรู้ว่า น้องฟ้ามีการแบ่งเวลาในการเก็บเนื้อหาในแต่ละจุดยังไงเพราะว่าช่วงที่น้องฟ้าเริ่มมันก็แบบค่อนข้างที่จะแอบช้าประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
ตอนแรกอะเราพยายาม manage การบ้านที่โรงเรียนก่อนเหมือนแบบเคลียร์โดยการเรียงลำดับความสำคัญว่าแบบอะไรมันต้องมาก่อนมาหลังแล้วพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเราก็เหมือนแบบจะมาเรียนเราก็จะมาทบทวนที่ต้องสอบอีกทีนึงส่วนตัวเป็นคนแบบสายนอนดึกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะชอบอ่านช่วงตอนกลางคืนมากกว่าช่วงเช้า
โอเคเลยแบบทริคการอ่านแบบจะเช้าหรือกลางคืนอันนี้ต้องแบบแล้วแต่น้องๆไปปรับใช้กันอีกทีนึงเนาะอย่างของพี่อย่างเงี้ยพี่เป็นคนชอบสายอ่านเช้าพี่จะอ่านดึกไม่ได้เลยคือถ้าพี่ละอ่านหลัง4 ทุ่มเนี่ยพี่จะแบบสมองปิดอะ <laughs> ปิดทันทีเลยอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้ก็คือถ้าอ่านช่วงเช้าปุ๊บก็คือรู้สึกว่าแบบเหมือนตื่นมามัน เหนื่อยแล้วอะ <laughs> ใช่ก็เลยแบบเหมือนเอองั้นอ่านตอนคืนแหละ energy มันมาตอนกลางคืน
แล้วน้องฟ้าเนี่ยรู้ตัวเองได้ยังไงว่าแบบอยากจะเรียนคณะนี้สาขานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นบอกก่อนว่าเราเป็นรุ่นปี60เนาะยังเป็นรอบ admission อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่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 พี่ก็เป็นแอดมิชชั่นเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็คือเหมือนเราแบบเหมือนเราก็เหมือนน้องๆแหละเหมือนต้องยื่น10อันดับอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องแบบมา list แล้วว่าแบบเออในสายบริหารนะเราจะเลือกที่จะยื่นอะไรบ้างซึ่งตอนนั้นน่ะก็มีเพื่อนที่เขาเหมือนแบบไปเข้าค่ายของคณะนี้พอดีซึ่งเขาก็แบบเออมาเล่าให้ฟังว่าแบบมันเรียนเกี่ยวกับอะไรมันเป็นยังไงบ้างซึ่งบังเอิญว่าตัวที่เพื่อนสนใจอ่ะก็คือของสาขาธุรกิจการเกษตรที่เรียนอยู่อะค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์บวกกับบริหาร ซึ่งเราแบบเอ้ยมันก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากเรียนแต่ตอนแรกเนี่ยว่าเราอะอยากมาสายบริหารนะ ซึ่งเศรษฐศาสตร์เองมันก็แบบเออมันก็น่าสนใจ ก็เลยเลือกยื่นที่นี่ค่ะ
ก็ถือว่าแบบเป็นการค้นพบตัวเองที่แบบดีมากๆเลยก็แบบเออเรามีการพูดคุยกับคนรอบข้างเออได้ฟังจากคนรอบข้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะที่กำลังแบบสนใจคณะนี้ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนก่อนว่าคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งคณิตขอแค่แบบเราเปิดใจแล้วก็อยู่กับมันได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาน้องเข้ามาเรียนอ่ะทุกคนก็จะเหมือนต้องแบบเริ่มพื้นฐาน based on ใหม่กันหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของแบบการวิเคราะห์การคิดเป็นระบบเป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าเอออยากพัฒนาตัวเองในด้านนี้เนี่ย คิดว่าคณะเศรษฐศาสตร์อะค่ะก็แบบเป็น choice ที่ดีสำหรับน้องๆเลย
แล้วถ้าน้องๆที่กำลังสนใจอยากเข้าคณะนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไรดี
อือฮึ
พี่ฟ้าพอจะมีทริคในการค้นหาไหมคะ
อยากจะแนะนำให้นะคะให้น้องๆเนี่ยลองไปสมัครพวกแบบค่ายของแต่ละคณะดูคืออย่างเช่นของมกเนาะมันก็จะมีแบบค่ายเย็กซึ่งค่ายเย็กอันเนี้ยมันก็เป็นน้องสำหรับมปลายที่แบบอ่ะมาลองเข้าค่ายกันดูว่าแบบสังคมของที่คณะเศรษฐศาสตร์เป็นยังไงรุ่นพี่เป็นยังไงเศรษฐศาสตร์ของมกต้องเรียนอะไรบ้างเออคือเราก็จะได้แบบเหมือนได้รู้จุดนี้ซึ่งของทางมหาลัยอื่นเนี่ยเขาก็จะแบบอ่ะก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันตรงเนี้ยเวลาเราไปเข้าค่ายมันจะทำให้เรารู้ว่าแบบอ่ะสุดท้ายแล้วเราอะ match กับมอไหนเรารู้สึกว่าเราคลิกกับที่ไหนมากกว่ากันใช่แล้วก็นอกจากนั้นเราก็สามารถแบบได้ connection ด้วยจากเพื่อนที่ไปเข้าค่ายมาถูกไหมคะเออเขาก็แบบมี connection รุ่นพี่อะไรเงี้ยเวลาสอบเวลาอะไรเราก็แบบขอคำปรึกษาได้หมด
ท้ายที่สุดเลยค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมแบบเป็นการให้กำลังใจอะไรเงี้ยที่น้องๆกำลังแบบพี่ขาหนูรู้ตัวแล้วว่าหนูจะเข้าคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
อยากจะฝากกำลังใจถึงน้องๆทุกคนนะคะที่แบบกำลังเดินตามฝันของตัวเองเนาะระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะมีเหนื่อยมีท้อมีแบบหมดไฟบ้างก็อยากจะบอกว่ามันเป็นปกติของทุกคนเลยซึ่งถ้าวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยอะแค่เรามาลองแบบลองพักลองมาตั้งสติแล้วค่อยมาเริ่มใหม่ดูพี่เชื่อว่าแบบทุกความพยายามของเราอะมันจะต้องแบบไม่สูญเปล่าแน่นอนแล้วก็สักวันหนึ่งอะเราจะได้แบบได้รับสิ่งที่เราควรที่จะได้รับ
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย
ใช่ ใช่
โอเคพี่เชื่อว่าน้องทุกคนทำได้แน่นอนสู้ๆนะ โอเคค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ น้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ที่บทความที่พี่นะคะ สัมภาษณ์พี่ฟ้าได้ที่นี้ได้เลย เย้ โอเคค่ะ และ EP ต่อไปนะคะ เรามารู้กันว่าพี่เบสเนี่ยจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับคณะไหนอีก ก็ต้องรอติดตามกันได้เลยนะคะ หรือถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะให้พี่ไปสัมภาษณ์พี่ๆคณะไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เบสแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้พี่เบส SCP New และเก๊กคนพิเศษของพี่ก็คือพี่ฟ้า ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ บ๊ายบาย